ารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับ ตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากครับ เป็นครูเขียนกลอนลำนะครับ ที่แต่ละเพลงนี้ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านวิวเลยนะครับ ศิษย์เก่าสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครด้วยนะครับ ท่านต่อไปครับ คุณยุรนันท์เข็มพันธ์ครับ พี่เปอร์ยุรนันท์นะครับศิษย์เก่าสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครนะครับ เป็นหมอลำซิ่งที่มีชื่อเสียงนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ท่านต่อไปครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวิถีชัยสิงห์แก้ว หมอลำเกิ้ลครับพี่เกิ้ลนะครับศิษย์เก่าสาขาวิชาดนตรีครับคณะมนุษยศาสตร์ของเรานะครับ ก็ถือว่าเอ่อเป็นพระเอกวงบัวอุบลตั้งแต่ยุคแรก <laughs> นะครับ แล้วก็มาช่วยงานจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ท่านต่อไปครับ คุณสิริพรทองตื้อครับ เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วม แสดงในเวทีบัวอุบลในครั้งนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คุณปริตาพรหมคุณครับ แต้มปริตานะครับ ก็ถือว่าเป็น นางเอกวงบัวอุบลนะครับ ที่สวยงามนะครับ <laughs> นะครับ วันนี้ก็มา ร่วมด้วยช่วยกันในช่วงคอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่าศิษย์เก่าจบไปแล้วมีงานมากเลยนะครับ ท่านต่อไปครับ คุณมินตรายั่งยืนครับ โอ้วันนี้มาในบทนางเอกนะครับ นางเอกอีกหนึ่งคนนะครับ ในวันนี้นะครับ หมอลำบัวอุบลในเวอร์ชั่นพระอภัยมณีนะครับ วันนี้ครับ น้องปะน้องมินตรายั่งยืนก็เป็นศิษย์เก่าสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครครับ เป็นหมอลำที่ เสียงเพราะอีกท่านหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ คุณชินราชแสวงศิลป์ครับ พี่อูมอ๋อขอโทษครับ พี่โอมครับ พี่โอมนะครับศิษย์เก่าสาขาวิชาดนตรี นะครับ ถือว่าเป็นเออเป็นเฟชชี่บอยเนาะนะครับ เคยเป็นเฟชชี่บอยมหาลัยนะครับ มาร่วมด้วยในช่วงของคอนเสิร์ตนะครับ ท่านต่อไปครับ คุณกวิศรามั่งคั่ง ตอนนี้เป็นนางเอกหน้าใหม่นะครับ เป็นนางเอกหน้าใหม่ของวงหมอลำบัวอุบลนะครับ ถือว่าสวย นะครับ สาวที่สุดในวงนะครับ อะไรนะฮะท่าน โอ๊ย <laughs> คือเป็นบทละครครับ ต้องแต่งหน้าตามบทละครครับ พี่จูนภาของเรานะครับศิษย์เก่าสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครครับ เป็นคุณครูนะครับ ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ทางด้านอาชีพอีกท่านหนึ่งนะครับ และในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือ คุณพิชิตทองชินนะครับ หรือว่าอาจารย์ตั้มน้อยนะครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครนะครับศิษย์เก่าเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นหมอลำนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ และเป็นครูเขียนเพลง ประสบความสำเร็จมากมายเลยนะครับในช่วงนี้ขออนุญาตนะครับให้ทุกท่านได้ร่วมถ่ายภาพกับท่านอธิการบดีนะครับ ท่านอธิการอยู่ตรงกลางนะครับทุกคนก้าวขึ้นมาด้านหน้านิดนึงครับ ครับผมโอเคแต่กล้องพร้อมนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าศิลปินนะครับและท่านประธานในพิธีครับ ครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับขอเชิญศิลปินนะครับถอยหลังสักสองก้าวนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยอธิการบดีนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรังคณาวุฒิช่วยนะครับให้เกียรติขึ้นบนเวทีมอบของที่ระลึกแด่ท่านประธานในพิธีครับ เป็นผู้กำกับนะครับเป็นผู้ควบคุมการแสดงในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรังคณาวุฒิช่วยครับขอเสียงปรบมือครับผม รอรับของที่ระลึกด้วยครับ กระเช้าผลไม้ครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพกับศิลปินนะครับบนเวทีครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับเรียนเชิญ พี่แป้งนะครับคุณปิยพันธ์ละอองนวลนะครับท่าน คณบดีอานันท์ทัพทานะครับผอ.นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุปิยาทัพทาครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรเจตอ่อนฤทธิ์นะครับท่านคณบดีจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสริฐเขียนนอกครับผู้ช่วยอธิการบดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญามูลศิลป์ครับผู้อำนวยการ สถาบันวิจัยและพัฒนาครับ แม่จุ๋มครับแม่จุ๋มนะครับผู้อำนวยการกองกลางครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ท่านผู้บริหารคณาจารย์นะครับร่วมถ่ายภาพบนเวทีครับ ครับเชิญคณาจารย์ด้วยนะครับผู้ดูแล ครับผม ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เป็นบรรยากาศพิธีเปิดนะครับที่ อาจจะเงียบสงบนะแต่อบอุ่นนะ <laughs> ขอบพระคุณท่านอธิการบดีครับและผู้บริหารทุกท่านเรียนเชิญท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์อยู่บนเวทีสักครู่ครับ ครับผม เดินระวังสักนิดหนึ่งนะครับ เวทีมาตรฐานครับซ้อมแล้วเมื่อวานนี้นะครับแผ่นไหนหักแผ่นไหนพังเราคัดออกนะครับ <laughs> ในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานันท์ทัพทาครับคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้นะครับให้เกียรติมอบ <laughs> นะครับ มอบกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับในนามคณะมนุษยศาสตร์ของเรานะครับให้กับ ศิลปินและทุกๆท่านในวงบัวอุบลครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอเคครับขอบพระคุณอย่างสูงครับเรียนเชิญท่านคณบดีนั่งพักผ่อนนะครับด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็ ศิลปินพร้อมแล้ว นักดนตรีพร้อมป่ะลูกนักดนตรีขอเสียงเศร้าเซ็กนะ โอ้ ท่านที่นั่งอยู่ด้านหน้านะครับหัวใจเต้นตับตับแล้ว อ่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นการสืบสานลำทำนองอุบลนะครับโดยวงหมอลำบัวอุบลหมอลำนักศึกษาที่ลำทำนองอุบลหนึ่งเดียวในประเทศไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ ตอนนี้พร้อมแล้วคุณเป็นใครครับ คุณเป็นใครครับ อะไรนะฮะ เป็นนางเอก ตลกยังไม่ออกเป็นนางเอกอ๋อ สวัสดีครับทำไมเหลือมแมบแมบอย่างนี้ อ๋อแล้วบอมีไม้ติหรือเราจะเอาไม้นี่บอ อ่าโอเคหมดหน้าที่แล้วไม่เป็นไรขอบคุณมากครับเดี๋ยวมอบเวทีนะครับให้กับคณะศิลปินบัวอุบลมอบไมค์ให้กับจูนภาฟ้าอุบล
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ดรจักรวาลวงศ์มณีนะคะ รองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผู้บริหารทุกท่านคณาจารย์ทุกท่าน และการนิสิตนักศึกษาค่ะ บัวอุบลปีที่หกค่ะ ดีเอิกดีใจ ถือว่าเป็นหมอลำนักศึกษาที่ได้ก้าวยางในด้านเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเป็นต้นกล้าแห่งศิลปะวัฒนธรรมค่ะ ปีนี้ก็ยังสืบสานคือเก่าสมเป็นเมืองนักปราชญ์เมืองศิลปินแห่งชาติหมอลองหมอลำเป็นทำนอง อุบลคณะเดียวในจังหวัดอุบลนี่ในประเทศนี้ว่าสะทอค่ะ สืบสานไว้ค่ะ อนุรักษ์ไว้อย่าให้สูญหายอีกหนึ่งความภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยการอุปถัมภ์คำสู้ของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ที่ให้ความเล็งเห็นความสำคัญในด้านศิลปะวัฒนธรรมค่ะ ปีนี้ผลงานบัวอุบลมากคือเก่าค่ะ ฝากผลงานคือเก่าค่ะน้องนงลูกหลานบัวอุบลได้สร้างผลงานอย่างเต็มที่ค่ะเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นหลายนะคะ โอกาสซึ่งเป็นโอกาสมหามงคล เป็นโอกาสมงคลค่ะเมื่อนี้วงปกล่างบัวอุบลก็ได้มาเล่นเป็นสมโภชนะคะมหรสพสมโภชงานอย่างวาสันทอพี่น้อง งานแสดงนะคะสมโภชพิธียกฉัตรพระพุทธมงคลอุบลประชานาถสังฆราชอุทิศค่ะ และก็พิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบสอง ปี วันพระราชทานนามราชภัฏค่ะ การแสดงหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองอุบล คณะบัวอุบลนะคะกะมีการแสดงเป็นสองช่วงค่ะพี่น้อง ช่วงแรกก็สิเป็นช่วงคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำค่ะ ช่วงที่สองก็สิเป็นช่วงลำเรื่องต่อก่อนสังวาสอุบลเรื่องพระอภัยมณีค่ะ ซึ่งเป็นการตัดตอนนะคะ เป็นตอนสั้นๆนะคะ ให้เข้าใจเนาะเป็นเพื่อเป็นความกระชับนะคะ แล้วก็เข้าใจเร็วค่ะ แล้วก็การแสดงนะคะ ช่วงแรกนะคะ ที่พี่น้องนะคะจะได้รับชมรับฟังและการเลี้ยงเชียงล่ำเรื่องต่อก่อน เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับหมอลำนักศึกษาเมืองอุบลราชธานีอีกท่านหนึ่งนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะ